กรรมการของเราห้าท่านนะครับ คนแรกครับวันนี้ไม่ค่อยสบายคุณชมพูฮะสุทธิพงศ์วัฒนาจังนะครับสวัสดีครับ
เหรอฮะ สวัสดีครับ เป็นไรอ่ะ
เสียงแหบนิดหน่อยครับ
เสียงแหบเสียงแหบไม่เป็นไรเดี๋ยวผมให้อีกคนพูดแทนคุณไก่สมพลเปียพงศ์ศิริครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ร่างกายแข็งแรงเสียงสดใสไม่มีปัญหาอะไร
เสียงเป็นลูกหนอนเลยทีเดียวคุณตั๊กสิริพรอยู่ยอด
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้รู้สึก <laughs> โต๊ะทำงานตรงนี้ดูสดใสสดใส
สดใสใช่ไหม
ใช่ค่ะ
คือพอมีกรรมการรูปหล่อมามันแบบกระดีกระดาแบบได้น้ำอ่ะ
ท่านสุดท้าย ไอ้อย่างเงี้ยแหละ ใช่กระดี่ได้น้ำไง
อ่า
ระริกระรีเป็นปลากระดี่ได้น้ำ
แต่เสียดายมีภูเขามีภูเขามาบังอยู่นี่
ไปว่าเขาเป็นภูเขานะครับวัน
ทีอย่างเงี้ยว่าเขานู่นนี่
วันนี้พออ้วนรังสิตมานี่เขาจัดชุดเครื่องแต่งกายมาเต็มเลย
โอ้โห
พี่แอดวิรศักดิ์นินจัดนะครับสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับพี่แอด คือแกไม่ยอมอ่ะ
ข่าวว่าพระเอกยอดนิยมของช่องเจ็ดสีมา ผมก็เลยต้องอย่างเงี้ยครับ
นี่ไง
โอ้โหเต็ม
อย่าง
เออ
ที่เลย
ที่เห็นอย่างที่เห็น
อ่ะคนสุดท้ายที่คุณตั๊กชื่นชมเหลือเกินนะครับคุณอ้วนรังสิตศิรนานนท์
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้ผมนึกว่าพระเอกเกาหลีมาเลยอ่ะ
ก็นี่ไงไปไปทำผมไง
ไปทำผมทองทำไมไปเล่นเป็นฝรั่งเหรอหรืออะไร
ทำผมทองไง
ครับก็ไม่มีอะไรทำไม่มีอะไรทำครับ
ไม่
ครับ
ช่วงนี้ว่างจากงานละครไงใช่ไหม
เหตุผล
อ๋อละครถ่ายเสร็จแล้ว
แต่ว่า ละคร on air อยู่นะครับ เรื่องเงาครับ
โอ้โห
เงาไง เงา
ที่บอกว่ามีทั้งตื่นเต้นลึกลับมีทั้งอะไรหลายอย่าง
เงา ใช่ครับ
มัจจุราชมันมีมัจจุราชใช่
อ่า
ใช่ตื่นเต้นลึกลับ
ไหม
บาปบุญคุณโทษ
แล้วก็มีดราม่าโรแมนติกด้วยครับ
เออไอ้คุณคุณแสดงเป็นอะไรเนี่ย
เป็นคนครับ
เป็นเป็นคนที่ทำให้นางเอกตาย
เป็นคนเป็นคน
เป็นคน
เป็นคนเล่นเป็นคนเล่นเป็นคนเล่นยากมาก
เล่นเป็นคน
นี่ไก่ไม่เคยได้เล่นเป็นคนสักครั้งเลย
แต่เรื่องนี้มีอาถรรพ์นะครับ
เอออะไรไงไง
เพราะผมอะไปถ่ายมาครับผมเปิดตู้เย็น
เออเออ
ผมกระเด็นเลย
ทำไม
เจอผัก เจอผัก
เป็นไงครับพี่จะจดไว้ไหมจดไว้ให้ผมจดไว้ก่อนไหม
จดไว้จดไว้จดไว้ว่าอย่าเล่นอย่าเล่น
จดไว้ก็จดไว้นะ
อย่าบ้านะเจอผักผลักคืออย่างนี้นั่นผักเอาไปกินนะบางครั้ง
เออ
อ๋อเข้าใจผิด
อันนี้ไปเอามาจากเล่มของคุณตั๊กใช่ไหมมันมีจดไว้ใช่ไหม
อ๋อเมื่อกี้เมื่อกี้เปิดเปิดของ
แลก
อ๋อ
พี่ตั๊ก
กันค่ะเรามีการแลกกันบางอย่างค่ะ
เหรอ
ละครเรื่องนี้เพลงเพราะด้วยนะ
อะไร
อ่าใช่ครับ
อยากคุยอยากคุยแต่ไม่มีเสียง
เสียงไม่มีพยายามพูดอีก เขาบอกว่าเรื่องนี้เพลงเพราะ
อยากอยากคุยอยากคุยอยากคุยบอกละครเรื่องนี้เพลงเพลงเพราะมากเลย
ใครแต่งใครแต่ง ใครแต่ง
ผมดิผมดิ
เพลงตอนจบพี่ชมพูก็แต่งเพราะมากครับ
อ่า
และฉันจะหาคนอย่างเธอได้ที่ไหนต้องตามหาถึงที่ใด เพื่อให้ได้เธอกลับมาชีวิตที่เหลือแค่เสี้ยวนาทีเธอได้พบเธอกอดแน่นๆแล้วพูดว่า ทุกวินาทีฉันรักเธอ อยากให้เธอกลับมา จริงๆ